นางบอกนางเป็นผู้ชายนะป้า
มาดามมายังยังไม่เห็นครับผม
เราเยอะนะเรา
แล้วก็หัวเราะนาง
แต่เข้าลุงมนหมดแล้ว
นะ
แกหลังๆมาขึ้นทำคลิปจะเป็น
เข้าเลยนะครับเข้าก็ขายได้เนาะ
สวัสดีค่ะคุณนาง สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะเนาะเดี๋ยวนางก็
จะทำกับข้าวไปพาไปนั่นไปนี่แล้วก็เปิดเสียง
อ๋อ
ทักทายเอฟ
อื่นเนาะ
ซี นางสักแป๊บแล้วเรามาคุยกันนะคะใครมีอะไรเขียน
นี่พ่อตาชาญมาพอดีเลยสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
มาเด้อจ้า
เมื่อวานนี้เรามีประสบการณ์ไม่ได้กินข้าว
นะคะเนาะ
วันนี้ดูดิหนุ่ม
อ่าแรม
ตาชาญตาชาญเป็น เอฟ ซีเขานะ
นี่ห้อยดู
เป็นเอฟซี
ตาชาญดูตลอด
อ๋อ
นะครับ
เลย
เนาะถ้า
เสบียงเพียบเลย
ทั้งลาบหมูทั้ง
มาอยู่น้องนางนะ
ครับ
สุดยอดเลย
คะเนาะ นะตัว L R M นะคะเนาะ
อืม
อ่า
ผมเข้าไปแล้วครับ เข้าไปแล้วมีแต่ผู้หญิงก็เลยออกมานะครับ
จ้านะคะเนาะได้นะคะเนาะอ่าคุณนันนะคะนันนะคะ
เข้าไปทักทายป้าเลยเมื่อกี้เนาะ
อ่ามัน มันทินันทิพาหรือเปล่าคะนันทิพัฒน์นะคะรอยรัตน์นะคะนะคะ ป้านวยสวัสดีค่ะนะคะป้านวยเนาะสวัสดีค่ะ
อืมนี่อยู่กับพ่อตาชาญ
ป้านวยจ๋า
กำลังฟังพี่นาง
จาก
คุณบัณฑิตนะ
อยู่นะครับ
แคลิฟอร์เนียกดไลค์ให้แล้วกัปตันขอบคุณนะครับ
คะสวัสดีน้องนางนะคะเนาะใส่ชุดนี้
กัปตันน้องเป้มายังเห็นมีคนบอกว่ามาวันเสาร์นะครับพี่เป้นะครับ
อืม น้องนางนะคะมาในลุค ใจมือนี้นะคะ
กดให้แล้วนะคะ
เอาแบบไหนล่ะเอาแบบ
ที่ติดธุระอยู่
วันนี้ลุงจะทำอะไรต่อคะยังไม่ทราบนะครับผมวันนี้ว่า
หวานๆหรือจะเอาแบบโหดๆอีกแต่เขาบอกว่านาง
เมื่อคืนเอาทัวร์ไป
ลุงมี
ดุ
ลง
โปรแกรมจะ
ไม่น่ากลัว
ให้
ทำอะไรหรือเปล่าเนาะ
ทำไงได้มันเสียงอย่างนี้อ่ะดูสุดขีดแล้ว
เข้าเลยค่ะน้องกัปตัน <laughs> ป้าแตนพูด
เออนางถามว่าเป็นไงนางพูดถูกไหมไม่ดุเลย ไม่น่ากลัวเลย
อะไรนะพี่สภาสุดยอด
จะเอายังไงดีนะคะ
ทำไม่เหมือนน้องเลย
นางบอกว่าจะมาแบบโหดๆนะคะเนาะเออนะคะ
สวัสดีครับ
มาวันนี้มาอ้อนท่านอัจฉริยะนะคะ วันนี้จะมาอ้อนท่านอัจฉริยะนะคะ
ลูกอยู่ในเมืองนู่นน่ะ
จะมาพูดถึงท่านอัจฉริยะแล้วก็มา
ตันงวดนี้ได้เลขยัง
ลุงลุงมา
พูดคุยแลกเปลี่ยน
คะ
บ้านลุงพลแล้ว
ความรู้กันกับเอฟ
ยังไม่ได้นะครับผมยังไม่ได้ตัวเด็ดเลยแต่ว่ามีคนซื้อให้อยู่นะครับ
ซี นะคะว่าใครมีอะไรนะคะ ข้อมูลอะไรสงสัยอะไรมาคุยกันนะคะเนาะ
ใช่แล้วผีน้อยจะเอาอีกไหม
การคิดถึงยังยังไม่เห็น
สมุด
โอ้
นะครับ
ค่ะนะคะคุณนางนะคะ
งวดแล้วเสียดายเนาะห้าศูนย์ห้า
เอ็ดกินลูกเนียงกับสตอไหมคะ
สมุดเนาะ ขอบคุณนะคะเนาะอ่าขอบคุณจ้านะคะเนาะคุณ
อ๋อกินเป็นอยู่ครับกินเป็นอยู่นะครับ
อ่า
กดให้แล้วนะกัปตันนะครับผมขอบคุณนะครับ
นะสมุดเนาะไม่ใช่ละมุดนะคะลำไยนะคะเนาะสวัสดีคุณนางนะคะคุณตัวแอมนะคะเนาะอ่ะนะ
ทำไมไม่ไปอยู่ที่กรุงเทพพร้อม ความแห่งขยะเยอะกว่าบ้านลุง
รีบอ่านะคะรีบอัพมาเลยนะคะ
ความผิดใครไม่รู้
เด้งปั๊บมาเลยเลยคะ
กัปตันกลัวกลัวมีแต่ผู้หญิง
ใจสิขาดแล้วว่าสั้น
<laughs> ก็เอ่อยังไงอ่ะคือเกรงใจนะครับเกรงใจ
เอาใจสิขาดแล้วเหรอนะสงสารลุงเนาะเอานะคุณตัวทีเนาะ
เนาะ
เดี๋ยวมันก็
ความผิดใครอ่ะ
เพราะว่าผู้หญิงเขาก็กำลังทำงานอยู่นะครับ
จะพิมพ์ให้ เป็นสมุด ต้อง
เอ้า
กำลังจัด
มาบัดดีอ่ะโอเคค่ะนะคะเดี๋ยวมันก็จะพิมพ์ให้ตึ๊ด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 เต็มไปหมดเนี่ยเห็นไหม
เตรียมจัดส่งสินสินค้าแล้วก็ขายของอยู่เราไปเป็นผู้ชายไปนั่งอยู่คนเดียวก็เกรงใจนะ
อ่าทุกคนนะคะ คุณนโมก็มานะคะ คุณโมจังก็มาคุณบุญมาพารวยก็มาเด้อนะคะเนาะ
เย่กัปตันมาแล้วคลิปแรกนะครับผมอันนี้ไลฟ์ที่สองนะครับไลฟ์แรกเมื่อเช้าติดเหลือง
คุณบุญมานะทำช่องไหมฝาก
ก็เลยต้องลง
โอเค
ติดตามหน่อย
ด่วนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นนี้โทรหาไม่งั้นโทรมานะ
นะคะฝากติดตามหน่อยคุณมณีนะคะ ก็มานะคุณจอนนะคะสุนสมุทรก็มาสวัสดีเนาะสวัสดีทุกคนเลย
อ๋อพี่เป้ช่วยงานสามีที่บ้าน ให้เสร็จก่อนสงกรานต์นะครับ
คุณมณีรัตน์สวัสดีค่ะ คุณธนงศักดิ์
ดูป้าดีกว่าน้อง
ถ่ายอะไร
สวัสดีคุณขวัญตาก็มานะคะอ้าว
กัปตันมาดูเสื้ออ๋อ
สวัสดีทุกคนเลยเห็นทุกคนหมดนะคะ
เอ๊ผมเข้าไป
ผีน้อยน่ะเหรอ
คุณ สุกันดาก็มาค่ะ คุณซัมซุงก็มานะคะขอบคุณเนาะ
ผีน้อยไม่ได้เอามา
ยังไงอ่ะมัน
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ไม่ได้เอามาเยอะ
เกรงใจอ่ะครับผม
ทุกแชร์ทุก
เลย
เกรงใจถ้ามีผู้ชายอยู่ด้วยผมก็จะเข้าไปอยู่นะครับ
ไลค์ ขอบคุณนะคะคุณ เบล เวลวันเบลวันหรือเปล่าคะนะสวัสดียามเช้า
เป็นเพื่อน
เราไปนั่ง
ผีน้อย
ค่ะนาง
คนเดียวก็
น่ะเยอะ
อ่านบท
เกรงใจ
เลย
ได้เด้อค่ะนะคะ
เนาะผู้ชายคนเดียว
คุณทันชนกนะคะ สวัสดีคุณไพวันเนาะ
สวัสดีค่ะกัปตันเมื่อวานตามลุงทั้งวันเลยนะครับผมสวัสดีนะครับ
นะ คุณนาตาชาสวัสดีนะคะสวัสดีน่าสงสารลุงนะคะ คุณอ่าโอเคค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะนางทีนี้มาคุยกันเลย
โอเคครับขอบคุณครับ
แต่ข้าวในบ้านมี
นะคะเนาะคุยกันเลย
ครับผม
แต่ข้าว
เดี๋ยวมัน
ดูที่
ในบ้านมี
จะไม่ได้
หน้าต่าง
อ่ะอันนี้อะ
มันนะคะมันจะ
อ๋อดูที่หน้าต่าง
เลี้ยงเหรอ
ไม่ได้มัน
เลี้ยง
นางรอลุ้นนะ
ขอบคุณครับ
หน้าต่างมีผ้าม่านอยู่นะ
คะนางรอท่าน
เดี๋ยวทัก
ครับ
อัจฉริยะมา
ไป
อ้าวตาชาสวัสดี
นะคะรออยู่เนาะมีข่าวว่าท่านอัจฉริยะ
เอาสวัสดีครับ
หน้าต่างเป็น
จะเดินทาง
รอ
ผ้าม่านแบบนี้
รอตลอด
ไปบ้านกกอกวัน
ไปดูไหมครับ
ได้โทรศัพท์ใหม่ยัง
นี้หรือเปล่าคะนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะเนาะฝากช่องด้วยนะคะ
ยังโทรศัพท์เก่าก็ดูได้อยู่นี่
แม่
นะ
นี่ตาดูอยู่
เฮ้ยนัท
จ้า
มีอ่าทางโน้นมันเด้งขึ้นนะคะ
มีอะไรฝากไหมลุงไหม
ตัวหนังสือทาง
มีคนฝากอะไรให้
มีอะไรวะ
มาเนาะ
ลุงไหม
ทางโน้นบอกว่าคุณบุญมานะคะ ฝากช่อง
เขาโทรมา
อืม
ด้วยนะฝากติดตามช่องคุณบุญมาด้วยนะคะเนาะ
บอกว่า อยู่ที่บ้านนัดอ่ะ
คุณบุญมารวยชาแนลนะคะ
มะขามเหรอ
ฝากช่องด้วยเนาะ
ไม่ไม่ไม่
อะไรอ่ะ
ต่อมาค่ะต่อมาค่ะนะคะท่านอัจฉริยะนะคะ
อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อน
อะไรอ่ะ ยังไม่
คุณ
ว่า
เห็นมีอะไร
นฤมล
ได้ยินข่าว
ไปบ้าน
สวัสดี
ว่าจะเดิน
หนูเลย
ครับ
ทางไปเกี่ยวกับคดีน้อง
สวัสดีแอด adisorn ตอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขา
ชมพู่นะคะ
นี้ถ่ายใคร
ส่งรูปมาก่อน
เนาะเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่
นะถ่ายคุณตาชาญครับ
เอ๊น่าจะมีอะไรเด็ดๆนะคะเนาะก็เลยไปนะคะ
ตาชาญเป็นเอฟ ซี ของพี่นางครับ
แต่หลายๆคนก็บอกว่า
พี่นางแคนาดา นะครับแต่คุณตาชาญแกจะไม่ได้คอมเมนต์เข้าไปในช่องนะครับ
ห่วงลุงพลนะเหมือนพูดถึงลุงพลเอ๊ะฟังก็ไม่ได้เอ่ยว่าห่วงลุงพลสักหน่อยไหมคะ
แต่ว่า คุณตาชาญฟังอยู่ตลอดแค่คอมเมนต์ไม่เป็นนะครับ
คิดมากหรือเปล่านะท่านอัจฉริยะท่าน
ก็เลย
ก็นะก็
ทำคลิปนี้นะครับ ให้พี่นางแคนาดาดูนะครับว่านี่
ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าได้เพียงลำพังนะคะท่าน
โอ้ชัดแล้วนะคะ
คุณตาชาญเป็นเอฟ
ก็มี นะคะเนาะก็ต้องรอเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเนาะ
ซี พี่นางอยู่เด้อนะครับแต่คุณตาแกจะคอมเมนต์ในช่องไม่เป็น แต่แกติดตามพี่นางแคนาดาประจำเด้อ
แม้ว่าจะไปนะคะ คดีไปอะไรท่านก็
นะครับ
เห็นไหมท่านไปตอนแรกนะท่านไปตอนแรกเนี่ย
แค่ไม่ได้คอมเมนต์เข้าไปเฉยๆนะครับ
ท่านไปไปตอนแรกเลยถูกทางเหมือนกันนะถูกทางเหมือนกันเพราะว่า
ก็เลยทำคลิปนี้ให้พี่นางดูนะครับ ให้เป็นกำลังใจว่าเออมีคนติดตามเยอะบางทีไม่ได้คอมเมนต์ไปก็มีเด้อนะครับ
ท่านไปเอาภาพน้องมานะคะเอาภาพน้องมาภาพสไลด์มาดูนะคะทำให้นางเห็น
ค่ะใช่ค่ะ วันนี้ก็น้องวิวก็มาช่วย
เห็นช็อตเด็ดทำให้นางดูภาพแล้วนางนึกถึง
ไปนั่งคุยลุงลุงเห็นไอ้นั่นลุงก็เลยออกมา
อ่ะไฟ spark ไฟช็อต
เพราะว่าวันนี้
แต่ว่าท่านน่ะท่าน
ลูกค้าไม่ค่อยเยอะเนาะก็
ท่านก็คงเพราะว่า
จะมาแบบช่วยนะคะช่วยจัดร้านนะคะเมื่อเช้าก็ช่วยป้าแตนจัดร้านนะคะแล้วก็
ข่าวทางโน้นมันไม่ได้พูดถึงใช่ไหม มันไม่ได้พูดถึงมัน มันไม่ได้ให้แรงจูงใจอะไรให้ท่านนึกถึงอะไรเพราะท่านก็ไปตอนที่ว่า
อ่าโอ๊ย <laughs> ช่วยป้าแตนอ่า
มันไม่ได้ไปอยู่ท่านไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ท่านไม่ได้
ช่วยน้องๆแพ็คของด้วยนะคะแต่ว่าถ้าไลฟ์ข้างในน่ะมันไลฟ์ไม่ได้นะคะ
ข้อมูลนะคะที่แท้จริงจาก
มันได้เลย
จากเจ้าหน้าที่นะคะ
มันท่วมเพราะว่า
ท่านก็เพียงแค่ดูเอาภาพจากโน้นจากนี้มา
เน็ต เน็ตไม่ดีนะคะ
ท่านก็เลยมาวิเคราะห์ว่า เอ๊ะเหมือนเด็กตกใจสุดขีดนะคะเด็กเกร็งมือกำตาเหลือกนะคะเหมือน
เน็ตไม่ดีนะคะพี่ค่ะตอนนี้ภาพเสียงเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าจะ
เด็กช็อกเลยนะคะ ที่ท่านพูดนะ ซึ่งมันทำให้นางเนี่ยได้ข้อมูลเยอะมากจากท่านนาง
ไลฟ์ข้างนอกก่อนนะคะ
ก็เห็นกัปตันเปิดเมื่อ
ก็ขอบคุณนะคะ
ก็
วานนี้ก็ซื้อรองเท้าใหม่มาเลย
นางดูช่องท่านท่าน
ข้างในนะคะก็
จะได้เตะถนัด
อัจฉริยะนะ
ยังไม่มี
หน่อย
คะที่นางเห็นภาพ
อะไร
จะได้ช่วยเผื่อมันมา
น้องนะคะ ที่นางเอามาประกอบแล้วมาคิดใส่กับไฟดับนะคะ
วันนี้นะคะน้องวิวก็มาช่วยป้าเฉยๆเนาะ มาช่วยป้าเฉยๆนะคะวันนี้ไม่ได้รับตังค์นะคะเมื่อวานก็เหมือนกันนะคะเมื่อวานก็มาช่วยเฉยๆนะคะก็ไม่ได้เอาตังค์นะคะ
เพราะนางรู้ข้อมูลไฟดับนะคะนางรู้ข้อมูลไฟดับเพราะนางติดตามเพราะนางไปดูพอดีว่า
ซื้อรองเท้าใหม่มาด้วย
อ่ะผู้ใหญ่บ้านประกาศเสียงตามสายไม่ได้เพราะว่าอ่ะไฟมันดับนะคะเนาะไฟมันดับ
เพราะว่าน้องวิวอ่ะ น้องวิวคิดคิดคิดแบบ
นี่ฉะนั้นนางก็เลยนะคะ
กินมะขามผู้ใหญ่ไง
ถ้าวันไหนป้าให้ก็ก็รับอยู่นะคะ
ท่านอัจฉริยะเนี่ย ท่านก็ไป
แต่ว่าเมื่อวานนะคะก็อาสานะคะไม่รับตังค์นะคะ
เอาข้อมูลจริงมาอยู่ตอนแรกนี่มาถูกทางเลยถูกทางคือได้ภาพได้อะไรมาแต่ท่านก็เข้าใจว่าเอ๊ะมันเห็น
วันนี้ก็จะช่วยป้าเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ไม่รับตังค์นะคะ วันนี้ให้น้องเปรี้ยวนะคะทำ
อ่ะริ้วรอยนะคะ
คนเดียวนะ
ข้าวหมด
ริ้วรอยข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบว่า
คะเพราะว่าลูกค้าไม่เยอะเนาะลูกค้าไม่เยอะก็
เรากิน
เด็ก
ถ้า
มะขาม
โดนก้าน
สมมติว่า
นะ
มะยมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ามันก้านมะยมมัน
พูดในความเป็นจริงลูกค้าไม่เยอะแล้วจ้างแอดมินเยอะตรงนี้ก็
วันนี้ก็เลยห่อข้าวมาเต็มเลยนะ
ไม่ถึงขั้นแบบ ตกใจช็อก
ก็เลย
ครับนี่
สุดขีดนะคะที่
เข้าใจนะคะเพราะน้องวิวก็เป็น
พอนางมาดูแล้วลักษณะแล้วพอ
แม่ค้าออนไลน์เหมือนกัน
ผักหน้าโอ้ทุกอย่างเลย
พูดว่า อ่ะมีเลือดข้างตรงขานะคะ สงสัยเป็นเพราะว่าเจ้าหน้าที่อุ้มเด็กไปแล้วเออไม่ใช่เจ้าหน้าที่ว่าผู้ร้ายอุ้มเด็กไปแล้วเลือด
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีนะคะลุงที่ไหนอยู่ข้างๆนะคะนี่แฟนนะคะแฟนน้องวิวเอง
สำหรับ
สวัสดี
ตกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้มันไปข้างหรือเปล่า
คลิปนี้นะครับ ก็นี่นะครับก็คุณตา
สวัสดีพี่
แต่นางไปไป
ชาญนะครับก็
ท่านนะคะ
ข้อมูลนี่แหละไฟฟ้าช็อตเนี่ยมันมันเป็น
ให้กำลังใจพี่นางนะครับก็ติดตาม
วันนี้น้องวิวก็
ตรงประเด็นเลยว่า
คลิป
อ่ะนะคะเด็ก
ไลฟ์
ของพี่นางแคนาดาอยู่เป็นประจำนะครับ
เกร็งรุนแรงนะคะเกร็งรุนแรงเนี่ยทำให้กระดูกหัก
ก็
พอน้อง
ได้
ถึงไม่ได้คอมเมนต์เข้าไปในรายการนะครับแต่ว่าเอาทำคลิปนี้ให้พี่นาง
วิวเข้าไปข้างในแล้วอ่ะเน็ตมันหมุนแล้วก็ ภาพเบลอ เน็ตหมุนนะ
นะครับ เป็นกำลังใจพี่นางนะครับนำเสนอนะครับ เรื่องราวต่างๆของลุงพล
เน็ตไม่แรงนะคะเน็ตไม่แรงนะคะสู้เครื่องอื่นไม่ได้นะคะ
ต่อไปนะครับ
แล้วก็ประกอบกันกับชาวบ้านบอกว่า
ฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชาเมดิพีทด้วยนะครับเอฟ
ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ว่า
ซีลุงพลป้าแตนนะครับนี่นะครับ ชาเมี่ยง
เขาน่าจะเขาพูดกันอะเอ๊ะทำไมน้องเท้าพอง
สมุนไพรไทยนะครับอุดหนุนเกษตรกรไทยนะภูมิปัญญาไทยนะฮะ
ทำไมน้องเหมือนโดนเหยียบไฟเดินเหยียบไฟ
ชาเมี่ยงภูมิปัญญาล้านนาแบบดั้งเดิมนะครับ
นี่แหละ นางก็เลยรู้ว่าเออ เนี่ย
สองสามห้าศูนย์หนึ่งสี่
เข้ากับไฟช็อต
นะครับ ผ่านช่อง adisorn sakonnakhon ด้วยนะครับ
เพราะว่าตอนแรก ก็คิดว่าน้องไปเสียชีวิตอยู่ข้างบนนะ
นี่นะครับ
คะโดยการที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
add ไลน์ก็ได้นะครับ หรือ Facebook ก็ได้นะครับ
อ่ามามาพิสูจน์จากว่าเออ
มาที่พีทนะครับ
ทำไมอ่าตัวหนอนมันมันรู้สึกว่าจะช้ากว่าน้อง
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
วันอะไรอย่างเงี้ย